คุณใช่ไหมที่มีความสามารถหลากหลายด้านในธุรกิจของคุณนะคะหากคุณกำลังที่จะรวบรวมความสามารถหลากหลายอย่างไว้ในที่ที่เดียว เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางให้ลูกค้าเข้าถึงคุณได้ง่ายขึ้นสำหรับคลิปนี้นะคะพี่จะแชร์เป็นเกี่ยวกับการทำแอพพลิเคชันนะคะที่รวบรวมความสามารถเกี่ยวกับธุรกิจหลากหลายด้านให้เข้ามาอยู่ในแอปเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นแอปเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ในแอปสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะขั้นตอนแรกปิวจะเปิดแอปที่อยู่ในมือถือ Android นะคะนี่คือแอปที่ปิวสร้างขึ้นมาให้กับบริษัทระเบียงขาวนะคะสำหรับแอปนี้ก็จะรวบรวมทุกความสามารถของ บริษัทระเบียงขาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดคอร์สสอนนะคะคือให้จองออนไลน์ได้เลยนะคะภายในแอป แล้วก็มีแบบบ้านเช่าให้สามารถจองออนไลน์ผ่านแอปได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันที่ 3 ก็จะเป็นการรับสร้างบ้าน ก็สามารถจองออนไลน์ผ่านแอปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูนะคะสำหรับเมนูคอร์สเรียนก็จะบอกรายละเอียดคอร์สเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ที่เอามาแสดงบนแอปนะคะ ดูตามคลิปได้เลยนะคะจากนั้นก็จะคลิก ขึ้นมา1คอร์สเรียนนะคะชื่อว่า บริหารบ้านเช่าด้วยตัวเองนะคะ สังเกตว่า วิธีการจองคอร์สเรียนก็จะมีให้เลือก3รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกเข้ามาที่สำนักงานใหญ่นะคะ หรือว่าแบบกลุ่มออนไลน์ หรือว่าแบบสอนส่วนตัวนะคะ สำหรับเมนูที่ 3 ก็จะเป็นเมนูบ้านเช่านะคะ ถ้าเรา เลือกเข้ามาที่บ้านเช่า ชื่อว่าเรือนระเบียงขาว ก็จะมีให้เลือก3แบบนะคะก็จองแบบรายวัน จองแบบรายเดือน หรือว่าจองแบบ6เดือนขึ้นไปนะคะก็จะมีให้เลือกดู detail รายละเอียดในตัวบ้านแต่ละแบบเลยนะคะว่ามีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีค่าเช่ารายวันรายเดือนเท่าไหร่นะคะสำหรับแบบที่ 3 ก็จะเป็นเมนูรับสร้างบ้านนะคะก็จะมี2แบบเลือกรับสร้างบ้านบนที่ดินลูกค้า แล้วก็สร้างบ้านบนที่ดินของระเบียงขาวนะคะก็สามารถดูตามแอปได้เลยนะคะแล้วก็สามารถคลิกดู detail รายละเอียดได้ตามต้องการเลยนะคะ สำหรับแอปนี้นะคะก็จะเป็นการ ชำระเงินแบบอัปโหลดสลิปนะคะ ยังไม่มีการ ชำระเงินแบบบัตรเครดิตอะไรนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ ต้องการที่จะรวบรวมทุกอย่างไว้ในแอปเดียวนะคะคุณสามารถเข้ามาคุยเข้ามาทักแชร์ไอเดียกับพี่ได้เลยนะคะพี่เชื่อว่าคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะหากเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ชอบก็กด save กดแชร์กดใจได้เลยนะคะหรือว่ามีคำถามอะไรไงก็เมนถามได้เลยนะคะ